นี่คือเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชัยภูมิ ในหมู่บ้านผักปังอันเงียบสงบท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีและสายลมเย็นที่พัดเอื่อย มีเรื่องเล่าขานถึงบ้านไม้เก่าแก่ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้บ้านหลังนั้นยามค่ำคืน เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย คืนหนึ่งลมพายุพัดกระหน่ำฝนตกหนักจนน้ำท่วมหลายพื้นที่นายสมชายหนุ่มชาวบ้านผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผี ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านหลังเลิกงานเลี้ยงสังสรรค์ แม้เพื่อนจะทัดทานอย่างไรเขาก็ยังคงยืนกรานจะกลับทางลัดที่ต้องผ่านบ้านไม้หลังนั้น เมื่อนายสมชายเดินใกล้ถึงบ้านเก่า เขาสังเกตเห็นแสงไฟสลัวสลัวลอดออกมาจากหน้าต่างทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นมานานหลายปี ความสงสัยใคร่รู้ทำให้เขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ ประตูไม้ผุพังเปิดแง้มอยู่นายสมชายชะโงกหน้าเข้าไปภาพที่เห็นทำให้ขนลุกเกลียวภายในบ้านมีหญิงสาวผมยาวประบ่าสวมชุดไทยโบราณสีขาวกำลังนั่งก้มหน้าเหมือนกำลังหวีผม แสงจันทร์สาดส่องลอดช่องหลังคาลงมาต้องร่างของเธอ ดูเย็นเยือกและน่าสะพรึงกลัว นายสมชายตั้งสติได้รีบถอยหลังออกมาแต่เหมือนมีบางอย่างดึงรั้งเขาไว้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าช้าดวงตาของเธอกลวงโบไร้แววจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความอาฆาต เจ้า เข้ามาทำไม เสียงของเธอดังแว่วมาตามสายลมราวกับเสียงกระซิบที่เสียดแทงเข้าไปในโสตประสาท นายสมชายพยายามวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ขาของเขากลับหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นยืนและเดินตรงมาที่เขาอย่างช้าๆมือเรียวยาวซีดเซียวของเธอยื่นมาสัมผัสที่ใบหน้าของนายสมชาย ความเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบร่างของนายสมชายนอนหมดสติอยู่หน้าบ้านไม้เก่าแก่ ใบหน้าของเขาซีดเผือดราวกับคนตาย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในคืนนั้น รู้เพียงแต่ว่าตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืนอีกเลย และเรื่องเล่าถึงวิญญาณหญิงสาวชุดขาวครั้งอดีตนางผู้นี้เคยเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้ ด้วยแม่สามีและสามีนางไม่ชอบนางใส่ร้ายนางต่างๆนานาตบตีสารพัดแต่ด้วยความรักสามีนางจึงทนทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสทั้งร่างกายและจิตใจครั้งหนักๆเข้าแม่สามีและสามีลงมือหนักขึ้นทุกวัน จับนางมัดไว้กับเสากลางบ้านรุมทำร้ายจนปรางตาย และให้อดข้าววอดน้ำจนนางเสียชีวิต ด้วยอาการทุรนทุรายตายอย่างน่าเวทนาก่อนตายนางส่งเสียงโหยหวนดังก้อง ร้องขอชีวิตจนขาดใจตายจิตสุดท้ายนางอาฆาตผู้ชายทุกคนบนโลกใบนี้ เนื่องด้วยนางทำดีแต่ผลที่ได้รับมันไม่ใช่อย่างที่นางคิดไว้ จิตของนางผูกติดกับการแก้แค้นนางจะยังคงอยู่บ้านไม้หลังนี้จนกว่านางจะหมดกรรม